แย่แล้วสิ
โอเคนะครับอ้าวคู่ รอบสองคู่สุดท้ายแล้วนะครับอ่าน้องนิวจากบุรีรัมย์นะครับเจอกับน้องออยโดยที่น้องนิวเริ่มก่อนครับ
ซาร์
เขา
คอ
แล้ว
ไม่ได้คอคัมเบอร์เซต ชิคเก้น
แล้วก็แปะบ้านอย่าบอกนะมือไม่เอาหน้า
ใช่ แล้วก็แปะ ในแค่นี้แหละ
ป๊อกอีกแล้ว โอ้ป๊อกอีกแล้วจบละ
ผ่านเกิน แต่ มืออาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้
Start for draw อืมเหนื่อยแล้วไง
มันคือลูกรัก
Triple Heavy
แล้ว
เข้าเฮฟครับ แล้วก็ ไม่ทำอะไรผ่านเทิร์น
ซัดคอ จั่วเฮ้ยได้พอดีเลย
อ๋อมือป๊อกเหรอไม่น่าไม่เอาไม่เอา <laughs> ไม่เอา
ป๊อกสองด้วยจ่ายสาม
โอ้
กิโล
อีกแล้ว
จ่ายอีกสอง
โอ้ย
อ่ะนอนทิ้งสิบกิโลอีกใบด้วย จั่วมีเท่าไหร่
หาเทิร์น มีสี่ถ้า <laughs> ถ้าจะป๊อกขนาดนี้ก็เอาไปเลย
หนึ่ง สามสี่ผ่านเทิร์น ไม่มีอะไรแล้ว
Start war draw ครับ refresh อ่าฮะ คิดแป๊บ
มือแย่อยู่
โอเคครับขอคิดก่อนนะ
โอเคทุกครั้งจบก็แข่งจั่วลืมเลยลุก
ครับลุกไปเลย
มีดีขึ้นมือสิบกิโลก็จบแล้วกลับไปกองสิบกิโลก็จบแล้วนะ
โอเค ทำให้เสียเวลาได้ ขอคิดก่อนนะครับ อืม แต่สองครับ ลงมาเสื่อม แล้วก็จ่าย สามครับเตะขึ้นมือไป
หน้านี่
เซฟิโล เตะออกไปก่อน
เอาเว็บขึ้นมือเลย
เชิญเลย
จะได้รีมือใหม่
โอเคครับงั้น เบอร์เซตหนึ่งใบแล้วผ่านเถิน
ซาร์คอ
อ่ะไปรีบนะ
จัว
ไปเสียเวลาเรียกคอ <laughs> เออเอาไปเสียเวลาใหม่สักเทิร์นหนึ่ง
ชิคเก้นไนท์ ลดไปอีกจ่าย สอง
เอาอีกแล้ว
ยังก่อนต้นปีกสวรรค์
โอ้โห
ปีครับ
ปอกเกิน
สี่ลบสามจ่ายหนึ่งใช่สิบกิโลชิคเก้นไนท์สองตัว
เอาดวงมาจากไหนเยอะแยะ
อืมวันนี้พกมากระดวงทำบุญมาเพิ่งทำบุญมา เจอกันบ่อยจนรู้ไต่กันแล้วคุณน้อย
เออก็ผมรู้ไงผมเลยบอก <laughs> ทำบุญวัดไหนมาทำไมมือปอกจัง
ตีขุดดีไหม จ่าย สอง โอเคขุดการ์ดก่อนเดี๋ยวชิคเก้นไนท์ เช็คหนึ่งสองสามกระต่ายกับ
โอ้โห
สุดยอดมาประยุทธ์
เชิญเลยจะทำอะไรก็ทำ
อืม ได้แล้วนี่ จ่ายหนึ่งแอมพายบิต
ไม่ตีหรอก
แอคแท็กสเต็ปแอมพายบิตตีอารีคอเลย
ก็ตีไง ไม้แฟด
แฟดจ้ะ กระต่ายครับซีลไปเลย
แล้วมันจะตุย เอามาเลยไม่แฟดครับ
ไม่แฟดครับ
นี้เลยโอ้ยเจ็บ
กระต่ายตีอายกขึ้นมือไป
อ่ายกขึ้นมือเสียไลท์มา
แล้วก็บูท
อ่าเบิร์ดเปิดเอบิโลไปใต้กองนิดนึงลงมาก่อนลงมาเสื่อม
หนึ่ง สอง สาม โอเค
ลงมาเสื่อมเตะ
ปึ๊บ
เตะเซฟิโลไปใต้กองครับแล้วก็ซีล
แฟดด้วยเลย ดิท่าน
เชิญครับ
ยกกลับขึ้นมือไป
โอเค
เรียกกระต่ายมาตั้ง แล้วผ่าน
ไม่แฟดครับ ไลท์เลยแป๊บนึงผมรับไลท์ก่อนสิ
โอเค
ต่อเลย
ผ่านเทิร์นครับ
Start call one draw a card refresh โอเค ยืนเท่าไรกันบ้าง
ยื่นหมื่นสองสองพัน ห้าพัน
โอ้ยครับแปะครับ เป็นเจมขาวสองไอ้สามเม็ดจ่ายสอง ลงมาแบบห้าครับ อ่าหยิบเทพมันอาคีอย่างเดียว เสียทิ้ง อืมคิดก่อนนะ เหนื่อยแล้วไง โอเคไม่เป็นไร ยืนไอตัวนอนยืนเท่าไหร่
ตัวนอนยืนแค่ห้าพันเท่านั้น
ห้าพันเท่านั้น จ่ายสอง ไม่ จ่ายสองเหรอ อ่า จ่ายสองไปแล้วจ่ายสาม ทำอะไรดีเนาะ จ่ายสองครับ ลงเจ้านี่
มาก
จ่ายผู้มา แล้วก็ มือกี่ใบครับ
มือสองเท่านั้นครับ
มือสองเท่านั้นสามารถรีคอตามมาได้ด้วย จ่ายสองครับ อาคี
เขาจะทำลายอ่ะ
แล้วก็จ่ายหนึ่งครับ ระเบิดตัวรีคอ จั่ว
โอเคใช้เลยเมื่อสะบึกของเราถูกทำลายเดทันฟินิก เปิดท็อป
เออว่ะเขาเบิร์ดไว้นี่หว่าไม่ได้มอง
สอง สามอ่ะโดดได้สองตัวเป็นซิฟิโลฟกับ ฮาริควิน
โอ้โห
ซิฟิโลฟสองครับเลเวลสองฮาริควิน
โมอีกแล้ว
ฮาริควินเลเวลสองเหมือนกัน
อ่าเบิร์ด เบิร์ดเซตแย่แล้วไงโดนเขา skill โมใส่เยอะเกินไปแล้ว
อืมอ่ะ
อ่า ยืนเท่าไหร่บ้างครับ
มี
ยืนหมื่นสองหมื่นสองหมื่นห้าแล้วก็สองพันสองตัว
หมื่นสองหมื่นสองหมื่นห้าสองพันสองตัว
ครับผม
คิดก่อนนะครับ หมื่นสองหมื่นสองหมื่นห้าสองพันสองตัว
เขาจะทำอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสินะ ไอ้เจ้าฮาร์เลควินนี่เผาอะไรครับ
เอ่อเผ่ากงเล็บที่หกหมูกมรครับ ทั้งสองเผ่าเลย
คงเรียกหมูกระมอนขอคิดก่อนเด้อ
มงกุฎด้วย
ไอไอแอเรียนี่เท่าไหร่นะ เดพิโล
หมื่นสองครับซิฟิโลยืนหมื่นสอง
โอเคครับ ซิฟิโลหมื่นสอง โอเคครับ งั้นก็ ตีครับบึ้มซิฟิโลครับหมื่นสอง
อืม อืม ไม่แฟดครับ
ไม่แฟดครับ double สิบ
อ่ะบล็อกด้วยกระต่ายครับกลับขึ้นมือไป
กลับขึ้นมือยิง life หนึ่งเม็ด
กิน
เสีย life burst เปิดครับ
ปึ๊บ
เตะกระต่ายใต้กองครับ
ไง
ซิล โอเค
ว้าว
แค่นี้แหละครับผ่าน turn for test
ซาร์คอ จัวเขาได้รับฟอร์เทส เออนี่ผมสงสัยอะโอโอซึนาบุชิอะสามารถถ้ามือมันหมดแล้วอะ
ไม่ได้ครับอย่างน้อยต้องทิ้งหนึ่งครับ
อย่างน้อยต้องทิ้งหนึ่งนะโอเค จะได้ง่าย
อืมเดี๋ยวนะไอ้ร่างที่เขาใช้มันเป็นร่างไม่มีเจมไม่ใช่เหรอ
อ่าใช่ไอตัวนั้นถึงไอ้นั่นมามันก็ต้องทิ้งหนึ่งอยู่ดี
ไม่ใช่ว่ามือมัน อ่า มันสามารถ
เห็น
มันสามารถไง
ก็เห็นเห็น ใช่มันสามารถเลือกได้แต่ว่า เห็นสายบอกว่าไปอ่าน คิว เอ มาแล้วไงตอนนั้นเคยถามอยู่
อ๋อผ่านมาแล้วใช่ไหม
เคยใช้มาแล้ว <laughs> ก็เลยเคยถามอยู่ก็เลยลองถามสายดูสายบอกไปอ่าน คิว เอ มาแล้วไง
งั้นก็โอเคจ่าย สอง โดด โดดจากบนมือโดดจากนอกมือโดดอิมเมจินบนมือ
เกือบโดนแล้วเกือบโดนห้ามเบิร์ดละ เอ้ยเกือบโดนห้ามมือห้ามเบิร์ดละ
ข้ามมือ โอโอสนาบุชิครับ
ครับผมสี่ใบฮะเอาไปเลย
หนึ่งสองสาม สี่
มา
ก็ติดฟอร์เทสแล้ว
ไอจะสู้ให้ถึงที่สุด ไอมีการ์ดการขู่ไว้ก่อน
เบิร์ด จ่ายอีกสอง ขุด หนึ่งสองสาม อืม กาลูด้าแล้วกัน
ครับผมเอาเลย
เฮ้ยหลุดมือ กดเลเวลก่อน
มาจะทำอะไร
ลดไปเหลือหกจ่ายสี่ กาลูด้าครับ
ครับเชิญครับ
เดิน
อืมเดี๋ยวจ่ายสองไม่ใช่เหรอ
หืม เออใช่ดิจ่ายสอง กลับมา โอเค ปึ๊บอ่ะได้มาแล้วหนึ่งเม็ด สอง สาม และสี่ กระต่ายครับ โอเค ได้
เข้ามา
Attack Step การูด้าตีแบตหรือไม่ ห้ามมือละ
ยืนเท่าใด
ยืนตอนนี้หนึ่งหมื่นเจ็ดเท่านั้น
โอ้โห
ห้ามมือละ
เอ้ยเจอมือป๊อกอย่างนี้จะสู้ยังไงอ่ะ
อื ม
อ่า
เดี๋ยวมีสไปร์เดี๋ยวมีสไปร์
หมื่นหมื่นเจ็ดเนาะ
ได้หมื่นเจ็ด
ตีเสร็จลุกยิงไลท์ยิงไลท์ลุก
ใช่ครับ
มือมือถือว่า
แล้วก็ตีห้ามือไหม
ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะสนามตอนนี้
ใช่แล้วก็ตี
มือเขาดีตั้งแต่ต้นเกมแล้วครับ
แล้วก็มือแล้วก็มือตอนนี้มือเหลือไปเดียวแหละ
อ่า คัดไลท์หนึ่งหมื่นเจ็ดมากกว่าหนึ่ง
คัดไลท์หนึ่งแล้ว
ไล่หนึ่งแล้วลุก ห้ามมือ
ห้ามมือและห้าม burst แต่ก็ไม่มี burst อยู่แล้ว
สาเคลียร์ได้ทั้งสองตัวยังโผล่มาอีก
สีโลไปแล้วไงสองตัวไปด้านใต้แล้วไง
ใช่ก็นั่นแหละ <laughs> อุตส่าห์เคลียร์ไปตั้งหลายตัวยัง <laughs> ยังจะ search เจออีกนะ อืม ไม่แฟดครับ
อืมไม่แฟด
เอาร้านบล็อกครับ
อ่ะผมแฟดด้วยมารอบนี้ เดทันฟีนิกดึงพอ
ผม
ยกอวารันขึ้น ไม่กดเทคด้วยลูกการุด้า
โอ
ครับต่อเลยโดนห้ามมืออยู่แล้ว
้
โอเควิ่งอยู่สองเจม
อ่ะถ้าผมบล็อกไปแล้วเมื่อกี้ตีต่อไหม
อ่ะการุด้าตี
ไม่แฟดครับไลท์ยิงไลท์หนึ่งตาย
อ่ะ
โอ้
ครับ
โอเค
เพื่อมือโคตรเวอร์คุณ
ทำบุญมาไงเมื่อเช้าเนี่ย
โคตรดีโคตรดี
ไปถวายพระมา